เอาละฮะนี่ยกที่สองต่อร่องกันเข้ามาแล้วจังสีสีเดว่าจังได ว่าโยจักโคมาโมหามาลาปกาโทสามังวาโพโตโสคโตเวโมโตมารัสสปะสาเวเนโมจยันโต แล้วว่าปาเปสิเคมังชนะตังเวเนยังป้าพุทธังวลันตังศิลาสานามามิโลกัสสานากันจวินายกันจตันเตจะสาเตชัยยเสถีโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุอันนี้คือสูตรต้นของโยจักโคมาล้วนแล้วแต่เป็นมงคลบอนเอกบอลง บอนสิลงสิลงมาจังได บอนสิลงสิลงมาโลกะโทสะโมหะกันตีกันเต่าแต่คนอย่ามีโกรธจะมีโลภจะมีหลง คำพระพุทธองค์เพื่อนเอกเอาไว้ว่าว่าอาเสวนาจะพาลานังบัณฑิตานังจะเสวนาข้าเราขบคนพันนิยมพันไปอาผิดข้าเราขบบัณฑิตบัณฑิตพาไปอาผลข้าเราขบคนช่วยพาตัวยากจนพายากยากให้ปากันเด้อคนพายากสนละวนให้ไปเอาเมียสองพายากยงสมองให้ไปเลี้ยงกฎหมายขันพายากเจ็บหายขันพายากเจ็บหายเล่นไพ่แทงไหวแม่นสิรวยแสนรวย แม่นสิรวยแสนรวยมีหวังกันเลย อ้อยห้อย เราวัง ไว้ อย่าลืมหนึ่งศูนย์ห้าเด้อ ขันบ่เชีย ลองเบิ่งเด้อ ผู้ฟัง เอาอันนี้ละก็จังสันลาเอาอันนี้ก็จังสันลาฟังเอาเรื่องเจ้าฟังเรื่องเจ้ามีแม่ดอกจังการมือในเป็นมืองาบุรำบุญหนุนทรงศาสนากรรมบงในเรื่องทำบุญลำวันนี้มันจะเสื่อมจะสูญได้คืนของเก่าอานิสงส์ท่านปรสีลาตัดตอนยามกลางคืนกามีหมอลำกว่ามาแอวเล่าสาวเหลืองหมอลำนี่เป็นคืนงานเสียบตอนสองมีแต่นักสมองก็หันฟิมปากผู้ที่หนึ่งพันนักไฟใส่โตผมสองแม่นนักคารม ข้ารุ่มฝ่ายยิ่งจริงแท้อดสาเลี้ยงไว้แน่อดสาเลี้ยงไว้แน่สาวใหญ่ลำดีตลอดพวกมีที่วันเดือดนักปาดกราบเดิมแม่ถึงขานาญาติพระสงฆ์องค์การกราบถึงท่านละประธานญาติกาลงโทษพวกสาธายาโกดให้ดาลาวิว่าผมลำบอนดีนี่กะตานี่กะถึงลำตื้อแม่กะลำแบบแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งกาดกาดเขินเขินคืออยากได้แต่เงินสัตว์ท่าไปจางไปจางเพื่อมาจำเงินแล้วก็บ้องมาอย่างเสียนถาถึงย่านเสียเวลาของญาติพี่น้องเสียมือเห็นบุญเมื่อนี้ผมมาคนอกอังอย่าพองแห้งปาดทำน้องยังเบากาดเขินความรู้กะสิวดสาสุบลำไปซ้อนหงอดได้แม่กะสิวดสาสุบลำไปซ้อนหงให้นั่นลาให้เพื่อนสากเพื่อนจุงจะได้หอดมือเสาตะเวนเงินจางหนีโอ้เพื่อนการโจเจโอ้เพื่อนการโจเจแพงไว้ที่หลังลำวันนี้แล้วแต่พวกผู้ยี่สิบห้าเดินตามทางจังได้ก็พอแล้วพอฉันนะอย่ามาทำมาส่งงอเงี้ยหาเงี้ยกันสนานแล้วไปอาบายไว้เทียหลังหาเทียผิดพลาดพังหาเทียผิดพลาดพาผู้บังก่อนยังหัวรอบางที่บ่สมหมอเป้าดีก็ตามเจ้าหาก็ยังผู้ยิ่งไหวหัวที่สากลยังผู้ยิ่งไหวหัวที่สากลก่อนลาผู้ใดสิรู้ว่าคนไหลไฟดีเป้าเพื่อนคนเฮานี่เป้าเพื่อนคนเฮานี่แข่งแต่การงานปาศนาสมพานแข่งกับบ่มีใดเห็นดอกไม่เห็นว่าคนเฮียจะย่อโตในส่วนการแม่เมียบอลล้อสีอมปูนังเอาสีอมปูนังเอา ขอบคุณครับโอ้ยเจ้าแม่นเงินหลายแต่นอเสียใหญ่เฮาก็ได้ขอบคุณหลายๆประเภทเงินมาเอาตั้งนี่ฮอดมืออื่นกับพ่อเบิดพนาแล้ววะ เอาล่ะครับนี่แม่นยกที่สองต่อร่องกันเข้ามาแล้วจังซี่ยกนี่แม่นยกผู้ขาหมอลำมาเพียนั้นหน่อยดาวเหนือก่อนอื่นก่อนไก่ก่อนสิไปหนามาหลังมือเสียบเหนียวของผมก็ต้องกราบนมัสการพรไปหาพระเดชพระคุณพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์ผู้เป็นประมุขประธานไฟสงฆ์ในงานคำขึ้นเหมือนดีขาดเสียซึ่งกันไปบ่ได้คือทางผู้นำของเฮาผู้เกิดมาเปิดการเปิดงานครับโอ้ยมาดีแต่น้อผู้แถมติดเผิงหมอลำกระได แลกเหรียญหาไว้หลายหลายมาแถมได้เปิดขึ้นเมื่อเนี่ย ครับขอบคุณหลายๆเด้อป่าเด้อ ครับเอาว่างหัน ว่างหันคือจังใบเศร้าอยู่บัดนี้คือจังเป็นเหรียญหาละบัดเนี่ยที่ใบเศร้าให้หมอลำผู้ยิ่งเหรียญหายหมอลำผู้ชายเถอะ ตัวใดกับเงินคือเก่าหันละบาทเดียวกับเงินคือเก่าขอบคุณครับ ห้าเจ็ดสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามโอ้สี่สิบบาทพอดี ขอบคุณหลายๆครับพวกรางวัลมาให้กระไดไม่ยังก็เรียนขึ้นมาไว้เถอะ
อักเราเขาได้ยินว่าผู้ละเศร้าละสี่สิบ
โอ้ยเพิ่นให้ข่อยพี่ดอก เพิ่นให้ข่อยพี่ดอกเพิ่นบ่ได้ให้เจ้าดอกเจ้าข่อยเอายกต่อไป นี่ก็สิแม่นเงินที่ละเนาะนี่เนาะ ครับขอบคุณหลายๆเด้อเสียใหญ่ใจจะปอดเฮาเด้อ แม่นหัวไปหมุนยังมาแหละหมุนป้าม่อนมาติ ขอบคุณหลายๆครับบาทนี้ก็ต้องขอกราบไหว้ไปทางผู้นำของเฮาผู้ขึ้นมาเปิดการเปิดงานพร้อมด้วยทางพี่ทางน้องญาติพี่น้องสุโขสุคนผู้มาร่วมการร่วมงานเมื่อนี้ร่วมบุญร่วมกุศลกับทางคณะเจ้าภาพของเฮาเมื่อนี้เจ้าภาพใจใจสปอร์ตซึ่งเป็นได้สร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมา เมื่อนี้ไล่น้ำเจ้าภาพเฮาขออนุญาตอ่านและน้ำเจ้าภาพเพื่อเป็นเกียรติกับทางคณะเจ้าภาพของเฮาจังหน่อยเด้อแม่เด้อว่าเมื่อนี้มีผู้ใดเน่ เจ้าภาพของเฮาก็คือแม่เลิศแววไทยสงอยู่ทางใดเนาะคุณแม่เลิศของเฮาเนี่ยเนาะ อยู่ทางในผู้ที่อยู่ทางของบุญผุนเนาะโอ้แม่เลิศแววไทยสงผู้เพิ่นเป็นภรรยานายเชิดนางสาวิตรีแววไทยสงผู้เป็นบุตรชายบุตรสะใภ้นายชาตินางเบญยทิพย์แววไทยสงผู้เป็นบุตรชายบุตรสะใภ้นายนาฏนางยุพินแววไทยสงผู้เป็นเป็นบุตรชายบุตรสะใภ้พร้อมด้วยญาติพี่น้องลูกหลานญาติพี่น้องสุโขสุคนเมื่อนี้ได้สร้างน้ำกระทำบุญหาส่งพลาไปให้ดวงจิตวิญญาณคุณพ่อสมบุญแววไทยสงของเฮาเมื่อนี้ผู้เพิ่นในหลวงเสียหายผู้เพิ่นในตายเสียจากจากโลกนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าดับขันหาปล่อยว่างเรียกแล้วว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีแม่พ้นของคนคือความตายในเมื่อคนเฮาเกิดมาในมนุษย์สาโลกแล้วหนีบ่หมุ่มปมบ่วิตก็คือความตายเนาะแม่เนาะอีกอย่างหนึ่งหนีบ่หมุ่มปมบ่วิตนี่การเกิดของคนเฮานี่ขันบ่มีการเกิดกับบ่มีการตายเกิดขึ้นคือจังในเมื่อนี้พอสมบูรณ์แววไทยสงของเฮาซึ่งเพิ่นได้เกิดมาในมนุษย์สาโลกแล้วบาดนี้พญากรรมทรงคนเฮามาเกิดจักเทียจังได้มีการตายเกิดขึ้นบัดนี้แม่พญากรรมทรงมาเกิดสองเทียทรงมาเกิดเทียแรกจังได้ว่าสู้เกิดมาแล้วให้สู้อยู่ซะเด้อคนเฮาบ่รู้จักก็เลยว่าจักจักนี่เป็นคำว่าหลักปริศนาตอนต้นทรงมาเกิดเป็นครั้งที่สองจะได้ว่าสู้เกิดมาแล้วนี่ให้สู้ตายซะเด้อพอนะคนเฮาบ่รู้จักคนเฮาก็เลยว่าเออเออรับเอาน้อมบาทคำคนเฮาจะได้พลาดความเปลี่ยนไปขอพรไปเถิงน้องเถิงพี่ผู้ที่หนึ่งนี่ว่าผู้ขายอยากตายหงพนะเมียผู้ที่สองตกลงว่าผู้ขายอยากตายหาพนะผู้ที่สามผัดว่าผู้ขายอยากเท่าตายพนะจังได้มีความหมายน้ำกันสามอย่างจังได้มีตายหงตายหาและก็เท่าตายตายไปแล้วใจขาดคือกันเบิดแต่ว่าเอิ่นบอกคือกันพระพุทธเจ้าตายเอิ่นปรินิพพานพระมหากษัตริย์ตายเอิ่นสวรรคตพระท่าหน้าธิบดีตายเอิ่นอสัญญกรรมพระตายเอิ่นมรณภาพคนเฮาตายเอิ่นเสียชีวิตหมอลำไฟยิ่งตายในเอิ่นดับแนวหมอแค้นตายในเอิ่นมับมังหมอลำไฟไส้ตายในเอิ่นมับหมายแหมนบ่มีผู้ลำต่อแล้วบัดนี้ตายไปแล้วใจขาดคือกันเบิดสังเกตเบิ่งคนเฮาตายไปแล้วเป็นหยังเจ้าเสียผูกคอตายไปแล้วเป็นหยังเจ้าปอผูกศอกตายไปแล้วเป็นหยังเจ้าปอกซุบตีนเพิ่นเปรียบเทียบเสตันหาสามคือตัณหาลูกคือเสือกผูกคอตัณหาผัวหักเมียคือปอผูกศอกตัณหาจับเตียนเงินทองนี่คือปอกซุบตีนเพิ่นจะว่าตัณหาสามอันนี้ตัณหามาดึงจองตัณหาเปลี่ยนผู้ของมาไว้บ่ให้ไผเก็บดอกไม้มาใส่มือผีมาลามีถูกเทียนห่อให้กำเงินได้เอามาใส่ปากบัดว่าเงินบาทเบียพอมีไรว่าเมื่อตาย หลายคนเว้าอาจารย์สอนบอกตายไปแล้วไปอย่างจังไว้หัวไปทางตะเวนตกพุทธองค์ย่อยอกเปรียบใส่คนตายแล้วเปรียบเทียบใส่ตะเวนมีขึ้นก็ต้องมีลงคนเฮามีเกิดก็ต้องมีตายเพื่อจังไว้หัวไปทางตะเวนตกแม่นบ่แม่นทางนี่บ่ตะเวนตกบ้านเฮาเพื่อนจังไว้หัวไปทางตะเวนตกพุทธองค์ย่อยอกเปรียบใส่คนตายแล้วพระเทศกุศลธรรมาอกุศลธรรมาพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาแปลว่าอย่างผู้ลังคนก็นั่งโนบนั่งไหวไปซื่อกุศลธรรมานี่เพิ่นบอกคนเปลี่ยนได้ไหมเพิ่นบ่ได้เทศให้คนตายเพิ่นเทศให้คนเปลี่ยนฟังว่ากุศลธรรมานี่คือกุศลเด้ออกุศลธรรมาก็คืออกุศลเด้อฉะนั้นแล้วเพิ่นจะได้ว่าบุญนี่ย่อมไปส่วนบุญบาปย่อมไปส่วนบาปปล่อยแมวมาขวามลงปีเพิ่นว่าปีสิเจเจิดกาสยันเตียนขึ้นใส่แมวอีกอันหนึ่งอามหนึ่งบักอือเฮียนคนตายผีสิลูกจากกินน้ำเจ้าหรือว่าฝูงคนเท่าตัวเฮากากแม่นขี้เบิ่งปิดตาไว้บ่ให้เจ้าว่าตาเมื่อปีนเสียพาปีนกระไดปีนแองน้ำให้ผีเราหลงทางจุดประทัดบอกเทวดาเจ้าเพิ่นเอาเน้นหน่อยจูงผีออกก่อนเพื่อให้โศกหอนคอยยามเท่าเมื่อตาย มาตั้งใจฟังไปตำหมอลำอยากอายแต่น้องบัดนี้เนาะหลายคนเว้าอาจารย์สอนบอกบ้านเขาตอกเปรียบคือไฟใหม่เขาตายแล้วบ่วันขึ้นเขาตอกนี่บ่ฟื้นแตกนอขึ้นมาถึงกองฟ้อนกับเราวนเวียนออกเพิ่นว่าสังขารนี้เวียนตายเวียนเกิดบัดเอาน้ำบักเผามาล่างว่าสวยสีสับโป๊ะหดหน้าจอ แต่ว่าขันข่อยตายอย่าไปหดเด้อข่อยยานข่อยจำญาติมันเข่าดังสังเกตเบื้องตายไปแล้วเป็นอย่างเจ้าน้ำบักเผามาล่างหน้าผู้ตาย เพิ่นว่าน้ำบักเผานี่เปรียบเทียบแล้วคือน้ำที่เกิดขึ้นเองพระนามใหญ่น้ำที่บริสุทธิ์คือน้ำใจพระพุทธว่าคุณมัวหมองเศร้าพี่นั้นโรซ้ำนี่สิมีจริงหรือว่าบ่ใน พุทธ ประวัติกล่าวจะพลอยย่อยอ มาเสียแท้ มาเสียแท้เนาะพวงกันใหม่ก็ได้ในพุทธประวัติกล่าวจะพลอยย่อยอให้คนเท่า ได้ต้อง ให้คนตา ให้คนตา ได้ต่อหัวเด้อคุณยายโอ้ย โอ้ย เอ้ยน้อไอ้น้อ ยนายนออันนี้แม่นล่ำแบบสมัยเก่าขันเก่าไปก็นั่นเป็นไหนเก่าไปก็นั่นขามน้ำโขงการล่องการล่ำเพื่อว่าเกิดขึ้นทางประเทศลาวทางสปปลาวหรือว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวข้ามแม่น้ำโขงไปทางไทยเอื้นขามน้ำโขงขันทางลาวความมากเอื้นขามของขันทางไทยขามสะพานขามแม่น้ำโขงแต่ว่าขันทางเล่าวขวมมาเพิ่นว่าขวมขัวขวมน้ำของเพิ่นวางถีเมียขันทางเล่าวต่างท้องถิ่นต่างภาษาเกิดขึ้นจุดกำเนิดนี่เกิดขึ้นทางประเทศลาวก่อนหมู่ก็คือตั้งแต่กีตะกอนนี่เป็นลำพื้นลำพื้นเขาวางไหนลำพื้นเขาวางถีเมียบัดนี้ จังว่าจากกล่าวกำปางก่อน โพธิญาณพายเย็นลงมาเอลพายเย็นลงมาเอลละสองทางนอกเป็นเจง แปลงเป็นสาวสาวลงเป็นบางแปลงเป็นสาวกะสาวลงเป็นบางว่าย้ำเขาจำไว้บุราบลาปีจังมีทุกเป็นเนสาต่างภาษาจังว่ามาโมเลียงกะตามพ่อเริ่มเขาโลตนเดโลตนหงพ้นเขา คนเขาบ่จำเอาของเก่าองค์พระบุญท่านเจ้าสินีแล้วแต่รวนเดี๋ยวนี้พวกกะปีละปอนจนใจไฟสิมาลำเพื่อนปวดตัวแดนดินดาวที่ที่มาที่ที่หล่นโท อันนี้แม่ลำพื้นข้ามน้ำโขงมาได้ป่ะเนี่ยทางเล่าขวมมากเพื่อนขวมขวาขวมน้ำของกลายเป็นลำผู้ไทยเกิดขึ้นก่อนหมู่ลำผู้ไทยเขาหวางเดหมอแค้นว่าเบิ่งกันนะ โอ้น้องสาวผู้ไทยเอ้ยสมมติเจ้าเป็นสาวผู้ไทยเด้อหมอลำสุนิสาเด้อ สาวผู้ไทยเมื่อนี้มาลำทางอีสานใต้ ทางลำไปมาดของเฮาปีลาบุรีลำ สาวผู้ไทยนี่ทางกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ผู้ไทยกาฬสินธุ์ไทยหย่อสกลนครเรนูนคร ทางนครพนม โอ้ยนอ ลาทานผู้ฟังเอ้ยเอ้ยอย่าเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าโอ้ยลืมบอก ขันลูกรับได้แล้วนั่นเฮ้ยอย่าพร้อมกันเด้อแม่เด้อพ่ออยู่หน้าห้านเฮาเด้อ เฮ้ยอย่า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 วางเสียเด้อ ฮ้อนติพี่ บัดนี้ว่าสิหอขาเขินฝนยาซุ่มอยู่ไวเสียงหำยานตกใจเปลี่ยนป่านบักเผาล้นใส่ดินน้ำสั่งไผ่ใส่ห้องห้อง เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่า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  บัดนี้ยามแม่เฒ่าเพิ่นใจหายเพิ่นหลากไหลโลกเคยนี้ยามแม่เฒ่าใจดีแต่งลูกสาวน้ำเมินเล่าบ่คืนไปแล้วเกินสร้างแนวแม่เฒ่าจมขั้นบ่ขาแม่เฒ่าทิมขั้นบ่ขาแม่เฒ่าทิมสาแล้วอายบ่คืนละนะ ละเอ้ย เฮ้ยอย่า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  อ้าวเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า โอ้ยเสียงดังๆเนี่ยทะหลายๆคนกระได แต่หมอลำเสียงเดียวยังดังถ่วมพี่น้อง แม่นแล้วว่าใช่ไหมเนาะพอนะ หน่อไม้เพื่อนก็เอิ้นว่าหน่อไม้ หน่อเก่านี่ละ ทั้งหน่อไม้ทั้งไข่ไก่ไข่เป็ดเอาผู้ลังคนคนหูแล้วเด่น เอาไหมขัดเอาไหมสับขาหลอกกัน ไข่เป็ดเพื่อนก็เอิ้นว่าไข่เป็ด ไข่ไก่เพื่อนก็เอิ้นว่าไข่ไก่บัดหาไข่คนบัดหาไข่คนเพื่อนคือเอิ้นว่าไข่
ใครหำละดา
เอ้ยอย่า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  เอ้ยอย่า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  นอกล้วยเพื่อนก็เอิ้นว่านอกล้วย นอไม้เพื่อนก็เอิ้นว่านอไม้ นอโจดเพื่อนก็เอิ้นว่านอโจด นอเพกเพื่อนก็เอิ้นว่านอเพกรู้จักว่านอเพกนอโจด
ฮู้จัก
นอเพกเพื่อนก็เอิ้นว่านอเพกบัดหานอคนบัดหานอคนเพื่อนคือเอิ้นว่านอหยัง ว้าย บ่แม่นเด้แม่บ่แม่นเด้ บัดหานอคนเพื่อนคือเอิ้นว่านอ ที่แม่นอะไรอย่างว่านอ นออย่างพี่เบื้องปากไม่กันนะ นอคนเพื่อนก็เอิ้นว่านอ
นอแต่ นอพุทธังละนะไปอ่านปากอีเมียเล่าเนาะ
นอผุดทั้งนอผุดทั้ง
ไปว่าอยากกินแกงนอปุดทั้งเลย
แกงบ่ได้เด้อพี่ บัดนี้เด้อมาพอป่านนี้เสียงไก่ดอกมันคันคนต่อกันอยู่ถึงเฮือนไก่ปัดคันอยู่ทางไต เฮ้ย เฮ้ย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  ไปน้ำบ่อสิไปน้ำบักนั้นบ่ไปน้ำบ่อสาวผู้ไทยเอ้ย
สิพาข่อยไปใส่
อาชีพาเจ้า ข้ามแม่น้ำโขงไปเที่ยวฝั่งลาว
ไปตัวใครไปเที่ยวเล่าแม่ไป
สิไปอยู่ที่ คันสิไปเตรียมตัวดีๆคันสิไปน้ำอายให้คนม้อยพนางออกบาดเทือลอยข้ามน้ำบาดเทือลอยข้ามน้ำมันสิของว่าเงียงป่า ละนา
โอ้ยขอยว่าไปดอกมาบอกข่อยโกนออกว่านี่แม่
มันสิของเงียงป่าก็ต้องโกนออกซะก่อนโกนออกแล้วมันจะกลายเป็น
โลนโลนละล่ะ
ลาลงสาผู้ไทยลา ลง อันนี้แม่นลำพูไทยยับขึ้นไปผู้ได้ทางโคราชผู้ได้โคราชบ้านเองไม่ต้องเก่งใจกันผู้ได้ทางผู้เนี่ยบ่แม่นลำพูไทยได้แม่ทางผู้เนี่ยเป็นเพลงโคราชตอนเถอะเพลงโคราชนี่เขาวางเดี๋ยวหมอแช่นล่องวาจังน้อยสักวันตอนมันดีคือบ่เฮามันมอมอล่ะเด้โคราชก็ได้ อันนี้บุรีรัมย์เฮาเต บุรีรัมย์ก็เสียเปลี่ยนทางกันต่อกันตึมแปลงสั่นเนาะ เดี๋ยวฟังโคราชซะก่อน มืองุมหูได้ไหมเพลงโคราช โอ ว่าโอ อีนางเอ้ยนมโคราชองค์หักฉันจะมาร้องเพลงรัก อย่าอยู่เฉยรีบออกมาเต้นเถิดนะแม่มา เป็นจะเปลี่ยนที่พ่อภาคกันนางอีหลีที่หางเคียงเขา อย่ามัวเย็ดมอนคือจังปากหอนเจนามาเต้นกันแบบสามชาทำนาทำตาสะเบย ลูกความอยู่นี่ อาชัยยาชัยยาชัยยาชาชีชัยชัยยาชาชีชัย บ้านฉันอยู่ซึ่งสร้างไปรักสาวชื่อสวัยย้ายไปอยู่โชคใจไปรักสาวชื่อสด ชื่อสดไปอยู่ด่านขุนทดหลงรักแม่ยี่โสดเป็นหลานหลวงลาพ่อคนบนไม่ถึงต้องลาไกล ลาไกลย้ายไปอยู่ปากช่องหลงรักน้องบัวสายย้ายไปอยู่พี่ไม้ไปรักสาวชื่อสมรลาพี่บุญน้อยต้องจากจอนไปอยู่อำเภอโนนไทย เอาชัยยาชัยยาชัยยาชาชีชัยชัยยาชาชีชัย อันนี้มันเพียงโคราช โอ้ยหางเคียงข่อยก็เลยคางซ้ำแล้วเนาะ ยังว่ามันบ่ท่านหอดหมองฟอดได้นะหมองสาธิตซื่อๆได้นะบ่ท่านเอาแถ่น้อง แล้วมายืนกดดันหมอลำข่อยก็เลยสิได้ฟ้าว ว่าอันนี้แม่นเพียงโคราชวันนี้ไปทางบุรีรัมย์ บุรีรัมย์นี่ทาง ผู้เน่ผู้ละยับเข้าไปผู้ละทาง อ่าขมอขเมียนผู้ใดสุรอกสุรินผู้ใดหมอแคน ทางช่วยทางเขมียนผู้เน่แต่ว่าทางเฮานี่บ้านเล่าอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าผมไปล่ำอยู่เทียหนึ่ง อยู่ทางห้วย ว่าแม่นทั้งทาตูมล่ะแม่นบ่เพ ทั้งเพิ่นมีจะเลี้ยงอะไรจะเลี้ยงเพิ่นวางเสียได้เพ เคยเคยได้ยินบ่จะเลี้ยงเพิ่นสิสีซ้อเขินเด้เพิ่นสิวางเสียไอ้แม่เนียงเอลาสารันบองเตเนียงเอลาสารันบองเตจะจุลปองเรปรำปราบองสีนานี่สาราเนียงบองเนียงเอลาเนียลาบองเนียงบองเนียงเอลาเนียงบองเนียงบองบ่น้ำเข่าทองเป็นหูเป็นตาเป็นแขนเป็นขาออกมาคล้องย่องอันนี้แม่นทั้งเขมรเฮาแต่ว่าจักสิว่าคือบ่คือดอกยี่แม่อันนี้แม่นเบ้าพื้นการล่องการลำแต่ว่าออกจากเขมรแล้วไปไสบานี่ไปทางเกกทางจีนทางแก้วบ่ได้เวียดนามบ่ได้ทางจีนบ่ได้ทางจีนก็มีหมอลำคือกัน ทางจีนมีหมอลำแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ลำใส่แค้นเท่านั้นล่ะโอ้ไทยเงี้ยนข่อยมาแล้วขอบคุณหลายๆครับ เออ ชื่นใจ ชื่นใจจริง เหมือนกับดื่มกาแฟเซิร์งทีวีเลยวันนี้ โอ้แข็งแรงขึ้นมาทันทีเลยค่ะแล้วหอมแก้มข่อย <laughs> ใช่ละฮอดใช่ละบดอ่ะ ฮอดประเทศจีนนี่แม่ทั้งเพิ่นบ่มีแค้นเพิ่นมีซ้อกับฉิมหน่อยท่านี่เสียงฉิมกับผางหาดเสียงฉิมหน่อยตีขึ้นได้ป่ะนี่แต่ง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  แต่ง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 นับตั้งแต่วางนี้จะไม่ขี่กะหรี่ต่อไป กบเคียกแหล่หน่อไม้กินไม่ลายมันผิดลองลายกินไล่แต่ปลาแหลกบองกินไล่แต่ปลาแหลกบอง กามเฉียกามเฉียกามเฉีย อันนี้แม่นเก๊กจีนทางเขียวทางเวียดนามผมว่าท่านเนี่ยเคยไปล่ำนี่แม่แต่ว่ายับขึ้นมาทางบ้านเฮาผู้ละทางใดก็มามุมทางบ้านทางเมืองเฮาดอกตกสมัยสองพันห้าเพิ่นว่าโลกาสีไหววันสมัยสมุนีสมัยใหม่สมัยพัฒนาสมัยล่ำคาเขือบสมัยยาวคาศอกสมัยเพ่งคาว่าตั้งแต่กี่ตะกอนมาท่านได้มีโทรศัพท์เข้ามาเฮ็ดหยังกะยาก กันผู้เสียผู้สาวสิเรียนสาวเรียนเบ้ากันนี่ได้เขียนจดหมายเอาแม่นบ่แม่ นั่นนี่แม่สิเกิดท่านอยู่สมัยเขียนจดหมายเอาพนะแต่ว่าลูกเกิดบ่ท่านดอกลูกเกิดมาเทคโนโลยีมันกลับมาแล้วมีโทรศัพท์เข้ามาแล้วคันว่าพื้นสมัยก่อนนี่ผู้เฒ่าเพิ่นเขียนหนังสือบ่ท่านได้คักปานใดตัวหนังสือก็ยังบ่ท่านได้เก่งคือสมัยซุมื้อนี้สมัยก่อนเขียนจดหมายหากันผู้สาวเขียนจดหมายหาผู้บ่าวผู้บ่าวตอบจดหมายหาผู้สาวได้บัดนี้แม่คันผู้สาวเขียนไปหาผู้บ่าวเพิ่นเขียนวางสิหยิบขึ้นหยิบปากกาขึ้นมาแล้วเนาะเขียนเป็นตัวรอไม่หันอากาศก็ไกล อ่านว่ารักละเธอคงไม่เข้าใจ อ่านว่ารักละเธอคงไม่เข้าใจถ้าอ่านว่ารักไม่ได้ก็อ่านว่าหำไปเลย บาดนี้ผู้เบาเขียนตอบมาบาดนี้ จับปากกาขึ้นมาแล้วเนาะเขียนเป็นตัวรอไม่หันอากาศก็ไกล อ่านว่ารักละเธอคงไม่เข้าใจ อ่านว่ารักละเธอคงไม่เข้าใจถ้าอ่านว่ารักไม่ได้ก็อ่านว่าไปเลยป่ะนะเพิ่นเขียนตอบกันแต่ว่าสมัยสมัยนี้สมัยใหม่สมัยพัฒนาตาพัดมีโทรศัพท์เข้ามาได้เฮ็ดหยังก็สะดวกโทรหาหมู่หาพวกก็รู้เลี้ยงข้าวเดียวแต่ว่าช่วงผู้หญิงของเขี้ยวเนี่ยโทรหาตั้งแต่กีกเหตุช่วงผมสีพีวิกบาเขียนชิวตามวอนย่ำกลางคืนบ่จักหลับจักนอนโทรหากันอยู่โคบโคบอยู่นี่แม่นตกยุคสมัยสองพันห้าโลกกาสีไหววันโลกสีผันเปลี่ยนเปลี่ยนหินแผ่นลานสีลอยน้ำดังสโนคนสีโสเรือแม่นเสียทิมของอีเมคุณค่าไปเริ่มไม่เอามากนำต่อเขาบอกนั้นวันดีแก่นจันมีเรือแม่นคานลำปัดน้ำไปเรียกตะกัวเจ้าหัวถุมเรือแม่นแม่นที่กวางขาดเกินเงินสีเป็นเรือแม่นพระเจ้าเก่าเกิดเป็นหอนไม่ไพ่อ่อนในขาบซากขวางฟันเป็นเรือแม่นไหลเสือเมียพ่อยังเรือแม่นจริงยันหัวตนคือเก่าคือเก่าคือเก่าเด่นนอนหวนเลย